ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาผสมราแบคเทคกัน ก่อนอื่นก็จะเติมน้ำลงไปในกระบอกฉีดราแบคเทคของเรา ว้าว ก็จะเป็นราแบคเทคชนิดผงแบบนี้เลย ราแบคเทคต้องมีสารจับใบด้วย เติมสารจับใบลงไปนิดหนึ่ง ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ